ครับนะเขามาหอดขั้นที่สองนะครับเด้อนะครับเป็น ยันม่าตาเขียบนะครับตากบนะพี่น้องนี่เป็นสร้างตัวดีพาพร้อมนะครับ อยู่ที่อำเภอคลองขลุงนะครับ บ้าน บ้านยังก่อนฮะ นะครับอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มีตัวดีพาพร้อมนะครับเป็นยันม่านะครับ ยันม่าตากบนะครับ ครับ เช็คเทสระบบนะครับ ดีพานะครับผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเด้อนะครับตัวดีพานะครับตัวดีพา ถ้าพี่น้องอยากได้ฟรีนะครับก็ต้องสั่งเป็น ชุด ทู in วัน นะครับชุดคีบแล้วก็ตัวยกนะครับ แสนกว่าบาทนะครับแสนสองพัน ห้าร้อยนะครับ เออแสนสองหมื่นห้าพันนะพี่น้องนะครับชุด คีบนะครับเฉพาะคีบนะครับ ทู in วัน กับบวกเพิ่มไปอีกนะครับ ครับยกสูงนะครับผมนะเลยหลังคาบ้านนะพี่น้องนะครับ สวยงามนะครับ ระบบใบดงใบดันจะได้คือเก่านะครับ ว่าจะเป็นรุ่นใดนะครับยี่ห้อใดนะครับทั้งอูเขาติดตั้งให้ได้หมดนะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้นะครับถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ หรือว่ายังบ่ฮอดนะครับใกล้สิฮอดนะครับอยากติดตั้งไว้นะครับ ผมก็แนะนำให้ติดตั้งไว้เลยนะครับถึงเวลาฤดูกาลใช้งานกี่ได้ใส่โลดนะครับเพราะว่า ฮอดยามพุ่นก็สิคิวก็สิหลายอีกนะครับพี่น้อง ก็สิได้รอคิวอีกเดี๋ยวบ่ทันการนะครับ บ่ทันใส่งานนะครับเด้อนะครับ นะครับ อยากแนะนำให้ติดตั้งไว้โลดนะครับ จังสิกู้เดือนพฤษภาสินะครับมีนาเมษาจังสิติดตั้งไว้เลยนะครับ ถึงเวลาฝนมาจังสิ มันให้นานะครับได้ใส่งานโลดนะครับบ่ต้องรอคิวเลยครับเด้อ อย่ามาเล็งสร้างบ่ได้นะครับจังซั่นนะครับ เพราะว่าทั้งอู่เขาก็ติดตั้งออกเดินทางติดตั้งทุกมือนะครับ นี่นะครับ ครับสั่งนะครับบ่ได้รับได้นอนนะครับตาบานตาเฉื่อมเหมือนแล้วนะครับ เดินทางตลอดนะครับ
รถไกล
<laughs> ขับรถไกล <laughs> แม่นบ่ว่าพุ่นอหย่างวะเนี่ยตั้งอยู่ท้ายรถ <laughs> นี่พี่น้องนะครับ เอาเนาะหัวมอนกันไปน้ำนะครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับเด้อนะ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ หรือไปเบิ่งผลงานของก้อนก็ได้นะครับทั้งช่อง YouTube นะครับ Facebook นะครับ หรือ TikTok นะครับมีหมดนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะมันจะขึ้นโลดนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันคันที่สามเลยนะครับอยู่ที่ พูนครับง่ายมองนะครับเด้อพูนครับ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับกาญจนบุรีเลยนะครับฟอร์ดนะครับพอดีอยู่นี่ลูกค้าเพิ่นบ่รับสายนะครับ ก็เลยไปให้ลูกค้าอีก อีกเจ้านึงนะครับเพิ่นสั่งไว้รุ่นฟอร์ดคือกันนะครับ พอดี เดินทางไปพุ่นเลยครับยาวๆไปเลยนะครับ กาญจนบุรีนะครับถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับน่าจะเป็น มื้อเช้าพุ่นแล้วครับก็จะเดินทางไปถึงนะครับก็จะได้ติดตั้งยามมื้อเช้าเอานะครับ นะครับก็ฝากติดตามชมเบิ่งนะครับเด้อ ครับมื้อนี้เราก็มาฮอดเฮ็ดคันที่สามนะครับหลังจากเมื่อวานนะครับเขาติดตั้งไปสองคัน อยู่ที่อำเภอไผ่สาลีนะครับ เป็นคูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ แล้วก็ ยันม่าพากบนะครับอยู่ที่ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เดินทางมาที่ นี่นะครับจังหวัด กาญจนบุรีนะครับเขื่อนศรีนครินทร์นะพี่น้องนะครับเป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะมายกอันนี้นะครับ คานดันนะนะครับของตัวรถนะบ่ได้ใส่งานนะครับถอดออกแต่ที่ยกไปเก็บนะครับไปไว้ ในเบื้องนะครับ จับไปก่อน นี่นะครับ เออยก เอาไปยก เหยียบคันเร่งได้ไหม นะครับ ยกบ่ขึ้นนะครับ <laughs> กระบอกนะครับเป็นกระบอกของลูกค้านะครับ มาอยู่ ครับถึงยกไปเก็บนะครับเนี่ยพี่น้อง อ่า ครับยกสบายๆนะครับ นั่นกระบอก เป็นมันเป็นกระบอกเก่านะครับกระบอกเดิมของรถนะครับรถเกิดจากปีแล้วนะครับมันก็จะ ยกขึ้นยากแน่จักน้อยนะครับ ครับ ยกผานยกหยังนะครับเวลาเขาสิ เอาผานไป ใส่งานนะครับ เขายกผานขึ้นรถนั่นสินะครับ สบายนะครับพี่น้อง ระวังเด้อ ครับ นี่ ประมาณนี้ครับยกผานยกหยังนะครับได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าอย่างเงี้ย กระบอกใหญ่ๆนะครับของทางอู่เฮานะครับยกได้สบายครับพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ อยากใส่งานนะครับยกสูงนะครับ หรือพี่น้องนะครับที่ติดตั้งที่ติดตั้งฟอร์ดด้วยครับเด้ออยากได้กระบอกตั้งหากนะครับก็สั่งได้เลยครับเด้อ เพิ่มกระบอกสินะครับ ไม่อยากได้กระบอกเก่านะครับ สั่งทางอู่เฮาได้นะครับสำหรับฟอร์ดนะครับ ประมาณนี้นะครับเด้อผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับกับ ทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรเฮานะพี่น้อง ครับพี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับกับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับ ให้พี่น้องอยู่ไกล ทางไหนนะครับ ที่ไว้มีตัวแท้เขาไปติดไว้แล้วไปเบิ้งตัวอย่างใดนะครับ เราต่อไปจะไปติดทางไหนครับถ้าติดตามชมเบิ้งนะครับเด้อนะครับ สามคันรวดเหมือนเดิมนะครับเราต่อไปนะครับ ไปโซนทางไหนนะครับก็ รอเบิ้งนะครับลูกค้าที่สั่งไว้รอ รอรับได้เลยนะครับ
แย่บ่ ติดกัน